ทำไมบางคนทำอะไรสำเร็จง่ายง่ายในขณะที่บางคนยังติดอยู่กับกับดักความขี้เกียจ สิ่งที่ใครๆไม่บอกคุณมันคืออะไรนะคะ มาฟังกัน สิ่งนั้นก็คือการขาดวินัย ฟังคลิปนี้จบ จะได้รู้การสร้างวินัยกัน มาเริ่มเลย สาม เทคนิควิทยาศาสตร์ นิสัยการสร้างวิ- วินัยให้กับชีวิตนะคะ มันเป็นงานวิจัยจาก Stanford University มาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่ง กฎ สอง นาทีนะคะ เราเริ่มทันทันที สอง นาที เช่นออกกำลังกาย สอง นาที อ่านหนังสือ สอง นาที สมองเราจะทำเองแบบอัตโนมัติ ข้อสอง ระบบรางวัลทันที ให้รางวัลเล็กๆเมื่อทำเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็มันเป็นการกระตุ้นโดพามีนให้เกิดขึ้นกับร่างกาย เอ่อ ให้เล่นเพลง ดูหนัง เล่น Tiktok กับการออกกำลังกายเสร็จ มันจะเป็นการกระตุ้นสารโดพามีน ข้อสามมันเรียกว่า environment design การจัดสภาพแวดล้อมให้สิ่งดีๆ ง่ายๆเกิดขึ้น เช่นการวางชุดออกกำลังกายให้ใกล้เคียงกับที่เราจะไปนะคะ มันจะได้เห็นมองเห็นนะคะ ผลลัพธ์อันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันนะ การสร้างนิสัยใหม่จะสร้างแรงบันดาลใจ ระเบียบวินัยอัตโนมัติ ประสิทธิภาพของการทำงานจะพุ่งกระฉูด อยากได้ตารางการสร้างระเบียบวินัยกับชีวิตนะ ทักพี่เอง ทักโปรไฟล์พี่เองมา หรือบอกคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะคะว่าอยากได้